สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะขึ้นหน่วยใหม่แล้ว หลังจากที่เราได้จบจากงานปั้นไปนะครับ นักเรียนอาจจะเห็นอุปกรณ์ที่วางอยู่บนโต๊ะครูนะครับ ซึ่งนักเรียนคุ้นอยู่แล้วแหละนะ ก็จะเป็นสีในเรื่องนี้ในหน่วยนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานพิมพ์ภาพนะครับ ฉะนั้นในวันนี้เดี๋ยวครูจะมาบอกว่านักเรียนจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไร ที่จะเรียนในงานพิมพ์บ้างนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้จัดหาจัดเตรียมใครมีของเก่าอยู่แล้ว สีพู่กัน แก้วน้ำแล้วใครมีอยู่แล้วใช้อันเก่าได้ นะครับ ใครไม่มีก็ไปซื้อมานะครับ น่าจะไม่แพงเท่าไหร่นะครับ กระปุกนี้น่าจะประมาณ 10 บาท หรือ 5 บาทครูจำไม่ได้แล้วเพราะครูซื้อนานแล้วน่าจะ 10 บาท นักเรียนอาจจะซื้อมาแค่ 3 สีก็ได้นะครับเลือกก็คือเลือกที่เป็นแม่สีเหลืองน้ำเงินแดงที่เราเคยเรียนไปแม่สีนะครับ หรือใครจะซื้อสีดำกับสีขาวมาด้วยก็ได้ ก็คือสำหรับในการทำให้สีนั้นอ่อนลงหรือเข้มขึ้นนะครับ เอาละก่อนที่จะไปพูดถึงอุปกรณ์คราวนี้ งานพิมพ์ภาพครูขอ บอกความหมายของงานพิมพ์ก่อนว่างานพิมพ์เป็นอย่างไรนะครับ งานพิมพ์ภาพก็หมายถึงการประทับตาของรอยแม่พิมพ์ ลงบนพื้นระนาบนะครับ พื้นระนาบก็คือพื้นที่เรียบเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ลงบนนี้ประทับตาของรอยแม่พิมพ์ลงบนพื้นระนาบที่เรียบนะครับ ซึ่งทำได้หลายวิธีนะครับ เช่นการกด การฝน การถู นักเรียนจำการฝนได้ไหมครับ ตอนที่เรียนศิลปะกับครูน่าจะตอนป.2 ย้อนไปไกลเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ป.5 แล้ว ที่ครูให้นักเรียนนำใบไม้มานะครับ วางแล้วก็เอากระดาษมาวาง จากนั้นใช้สีไม้ฝน แล้วก็จะเกิดเป็น รูปรอยนะครับของใบไม้นั้นขึ้นมานะครับ อันนั้นก็เป็นการพิมพ์ภาพเหมือนกัน แต่เป็นการพิมพ์ภาพด้วยวิธีการฝนสีนะครับ แต่ในระดับป.5 เราแล้วเราจะพิมพ์ภาพด้วยวิธีการกดนะครับ กดแม่พิมพ์ประทับนั่นเองลงไปนะครับ คราวนี้ อันนั้นเรารู้ความหมายของงานพิมพ์และสิ่งสำคัญต่อไปคืออุปกรณ์นะครับอ้าวเรามาดูอุปกรณ์เลย สีครูพูดไว้แล้วเมื่อกี้นะครับ เป็นสีโปสเตอร์ ใครที่มีสีน้ำเป็นกล่องอยู่ใช้ได้นะครับ สีน้ำที่ทั้งหมดเปิดกล่องออกมามี 12 สีอันนั้นใช้ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นสีอะคริลิกนะครับ ซึ่งนักเรียนไม่ต้องไปซื้อแบบนี้มานะ แพง แต่ที่ครูซื้อแบบนี้มาเพราะว่าครูใช้งานในการทำป้ายที่โรงเรียนด้วย เขียนป้ายต่างๆนะครับ มันครูก็เลยซื้อแบบนี้จะคุ้มกว่านะพอได้ปริมาณที่เยอะ แต่นักเรียนไม่จำเป็นต้องซื้อแบบหลอดอย่างนี้มานะครับ เพราะ นะ อีกอันนึงก็คือพู่กันนะครับพู่กันคราวนี้พู่กันเนี่ย เวลานักเรียนถ้ามีอยู่แล้วก็ ใช้อันเดิม แต่ใครยังไม่มีครูแนะนำให้ซื้อมา 2 อัน ก็คือจะเป็นเบอร์เล็กเบอร์เล็กครูไม่รู้อยู่ไหน เมื่อกี้ครูหยิบเจอแล้วแหละแต่ครูหายไปไหนไม่รู้ เบอร์เล็ก ก็คือเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะเขาจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างอันเนี้ยจะเป็นเบอร์10อันนี้เห็นเลข10ไหมครับ เวลานักเรียนซื้อนักเรียนต้องดู นะครับนะดูด้วยนะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับอันนี้อย่างอันนี้เบอร์12นะครับ นะจะมีเบอร์อยู่ นะครับ อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะครับ ดูเบอร์ตรงนี้ให้นักเรียนซื้อมาสองด้าม2อันก็คืออาจจะเป็นเบอร์ใหญ่ก็คือเบอร์10 11 12เบอร์ไหนก็ได้1ด้ามนะครับ และก็เบอร์เล็กนะครับอาจจะเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3ได้หมดนะเบอร์4ก็ได้ซื้อมาอันเดียวอันเล็กอันใหญ่อันนะครับอย่าไปซื้อมาเยอะส่วนของครูมีเยอะอยู่แล้วเพราะครูใช้ในงานอยู่แล้วนะครับนะเพื่อที่เวลาเราระบายลงไปในแม่พิมพ์ถ้าเกิดเรามีแต่เบอร์1เบอร์2อะเล็กโอ้พอเราระบายเสร็จกว่าจะระบายทั่วแม่พิมพ์เนี่ยนะครับสีแห้งพอดีพอพิมพ์ภาพแล้วก็ไม่เกิดรอยนะครับอ้าว สีน้ำสีโปสเตอร์ พู่กันรู้แล้วอุปกรณ์อีกอันนึงแก้ว ที่ ไม่ใช้แล้วแต่ต้องล้างให้สะอาดนะครับไม่งั้นจะเกิดเชื้อโรคได้ล้างให้สะอาดเพื่อที่เราจะนำมาใส่น้ำล้างพู่กันนะครับนะหรือล้างหรือผสมสีนะครับบางทีครูใช้อันนี้ผสมสีเลยนะครูไม่ใช้จานสีนะเพราะว่าเวลาพิมพ์เราจะใช้สีเยอะก็ได้นะครับตรงนี้อย่าเตรียมไว้หลายๆใบหน่อยนะครับนะสิ่งสำคัญอีกอันนึงคือผ้า เช็ดสีเช็ดมือเช็ดพู่กันพูดง่ายๆก็คือภาษาชาวบ้านนะครับว่าผ้าขี้ริ้วแต่เป็นผ้าขี้ริ้วที่สะอาดนะครับคือผ้าที่ไม่ใช้แล้วแต่เรานำมาซักทำความสะอาดแล้วนะครับนะถ้านักเรียนมีที่บ้านก็เอามาใช้นะครับอย่าไปเอาผ้าที่ ยังใช้คุณพ่อคุณแม่ยังใช้อยู่มาทำนะครับไม่ได้นะครับนะหรือใครจะใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้แต่ถ้ากระดาษทิชชู่เนี่ยก็จะเปลืองหน่อยนะครับฉะนั้นครูจึงแนะนำเป็นผ้าขี้ริ้วเพราะว่าเราต้องพิมพ์ภาพหลายงานถ้าเรามีผ้าขี้ริ้วปุ๊บเราก็ใช้เสร็จเปิดซักตากแดดครั้งหน้ามาใช้ซับต่อนะครับ ใช้ซ้ำได้นะครับอันนี้คราวนี้อีกอันนึงก็คือกระดาษสมุดวาดเขียนนักเรียน นะ หรือจะเป็นกระดาษ A4 ก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะพิมพ์ภาพลงไปในกระดาษนี้นะครับนะจะเป็นกระดาษสมุดก็ได้ถ้านักเรียนไม่มีไม่เป็นไรนะครับฉะนั้น นี่คืออุปกรณ์สำหรับงานพิมพ์ซึ่งนักเรียนจะต้องเตรียมครูว่านักเรียนมีอยู่แล้วแหละเพราะครั้งที่แล้วเรายังเรียนเรื่องสีกันอยู่เทอมที่แล้วนะครับนักเรียนมีอยู่แล้วแต่ถ้าใครสีใครหมดก็ซื้อมาเพิ่มนะครับ อาจจะแค่แม่สีก็ได้ครับไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อเยอะหรือใครยังไม่มีสตางค์มากพอก็ซื้อมาสัก1สีก็ยังดีนะครับหรือ2สีก็ได้นะอย่างเช่นซื้อสีน้ำเงินมากับแดงมานะครับเราก็จะได้2สีเราผสมกันได้สีม่วงเราก็ได้3สีเห็นไหมครับก็เตรียมอุปกรณ์มานะครับในวันนี้ครูก็จะมาบอกนักเรียน เกี่ยวกับการเตรียมอุปกรณ์ซึ่งในครั้งหน้าเราจะมาพิมพ์กันแล้วเราจะมารู้ว่า การพิมพ์ภาพสิ่งสำคัญคือแม่พิมพ์เนี่ยแม่พิมพ์มีกี่ชนิดแม่พิมพ์มีอะไรบ้างการเลือกแม่พิมพ์เลือกยังไงแล้วเมื่อเรามีแม่พิมพ์แล้วขั้นตอนและวิธีการพิมพ์เป็นยังไงครั้งหน้าครูจะมา สาธิตให้ดูแบบ สดๆเลย สมสีลงไปทาสีลงในแม่พิมพ์แล้วก็ทำให้ดูนะครับนะครั้งหน้าเราจะมาเรียนกันฉะนั้นอุปกรณ์มีเวลา1อาทิตย์เตรียมนะครับเพราะครั้งหน้านักเรียนดูคลิปครูทำเสร็จนักเรียนสามารถทำตามฝึกทำตามได้เลยในงานพิมพ์ภาพซึ่งป.4 เราก็เคยเรียนมาแล้วครูจำได้นะครับนะสำหรับวันนี้ในเรื่องงานพิมพ์นักเรียนรู้ความหมายไปแล้วนะครับนะรู้อุปกรณ์ไปแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในการเรียนออนไลน์ครั้งต่อไปนะครับเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ